เปลี่ยนการศึกษา เราต้องการการศึกษาแห่งอนาคต เราต้องการการศึกษาที่เรียนไปจบไป มีรายได้ดี ประสบความสำเร็จนะครับ มีความก้าวหน้า ดังนั้นเหตุใดระบบการศึกษาถึงยังเป็นระบบแห่งอดีตนะครับ เก่านะ เราต้องการอนาคต เราไม่ได้ต้องการอยู่กับอดีตเก่าๆ เราต้องการความก้าวหน้า เยาวชนต้องการอนาคต ไม่ได้ต้องการอยู่กับที่อยู่กับยุคดึกดำบรรพ์ต้องการที่จะเจริญก้าวหน้า ไม่ใช่เรียนเท่าไหร่ก็ตกงานเท่านั้น เราต้องการจบมาแล้ว มีการสร้างอนาคตของตัวเองไม่ได้จบมาเพื่อเป็นเพียงแค่ลูกน้องขององค์กรต่างๆ เราต้องการที่จะสร้างอนาคตด้วยมือของเรา การศึกษาต้องเปลี่ยนแล้วครับ ฝากแชร์ให้ถึงผู้ใหญ่ ผม Powerbenz